ฝั่งนี้
ฝั่งนี้มันเป็นขี้ครึ่งน้ำครึ่งเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่ะตัดออกเลยนะ หวานไหม
โคตรหวานเลย น้ำเกสรมีแล้วไม่มีอีกแล้ว
โอเค ถุงหุ้มเลย
แล้วมันมีข้างหลังอีกแล้ว
ได้หน่อยนึงแค่ยังดีอยู่ดีกว่าไม่ได้ เฮ้ยตัว
นี่ครับผม ทำเลยครับผม
มีอยู่ น้ำหวานเนี่ย ช่ำๆเลยล้างแก่แล้วปุ๊บ เราก็เหลือแค่ที่หัวดำไว้เขา เอาที่ขามา
เอา
เอาไปแค่นี้ปล่อยไป ปล่อยให้คนขับรถไถ
มันปิก
ต่อยอยู่นะ ดุอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดุนะ นี่ครับได้ประมาณนี้ หลังอ่อนครับผม ตัดครึ่งไปดีกว่า โอเคครับเสร็จครับผม
อ้าว
โดนไปกี่ดอกครับวันนั้น
เริ่ม
โอเคไปก่อนไปก่อนไปก่อน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ น้ำอีกนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวไปดูอีกรังครับ น้องผมวิ่งไปนู่นแล้ว ไม่รอกันแล้วไม่รอกันแล้ว